ทริปนี้พาน้องเบลมาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีกันค่ะ ซื้อตั๋วเสร็จ ตามเบเบลเข้ามาเลยนะคะ
ถึงสวนสัตว์เขาเขียวแล้วค่ะเบเบลอยากมาดูอะไรคะลูก อยากดูตัวอะไรคะ
เบิร์ด
bird bird แค่นั้นเหรอ อยากดูอะไรเป็นพิเศษไหม
เบิร์ดก็ให้อาหารเบิร์ด
หืม อ๋อ ดู bird bird ให้อาหาร bird bird ค่ะ
แล้วก็ลิง
ลิง
แล้วก็กระต่าย
กระต่าย
แล้วก็แมว
แมว ดูแมวเหรอคะในสวนสัตว์ อ๋อ แถวบ้านก็มีลูก <laughs> ตอนนี้ 14:44 น.ป่ะ มีเวลาเที่ยว สวนสัตว์ปิด 5 โมงเย็นนะคะ ไป ไปไหนกันก่อนดี ไปไปไป
ต้นหาอาหารเลย
ค่ะ ตัวอะไรอ่ะน้องเบล น้องคือตัวอะไรลูก
แกะ
แกะ แกะบาบาลี
บาบาลี
อืม
เอาแล้วนี่หนูถือนี่อะไรเนี่ย เอาไว้ก็ได้มั้ง อ๋อมันกลัวหนังกระติก
พี่เบลเห็นตัวอะไรลูก
กลัวหนังกระติก
ตัวอะไรคะ ฮะ
ลิง
ลิงค่ะ ลิงป่า ดุมากเลย น้องมีเขี้ยวด้วย
มากเลย มันมีเขี้ยวด้วย
ใช่ จับน้องได้ไหมคะ ไม่ได้ เก่งมากค่ะ เราก็นั่งรถรางเที่ยวกันไปเรื่อยๆนะคะ โชเฟอร์ของเราก็จะบรรยายไปด้วยแต่ละจุดแต่ละจุด ส่วนน้องเบลเหรอ ดีเลย นั่งชมเพลินๆ ไม่รู้หรอกว่าตัวอะไร เพราะว่าไม่ได้ไปดูใกล้ๆ รอรถ คันต่อไปจ้ะ หนูเบลอยากไปดูอะไรลูก ดูแบบใกล้ชิด เมื่อกี้เราดูนั่งรถรางชมไป
ไม่อยากดูอะไร
ทั่วแล้วค่ะ อยากดูอะไรคะ
อยากดูอะไร
น้องอยากดูอะไรคะ
อยากดูอะไร ไปอยากดูอะไรมันพิเศษไหม อยากดูสัตว์อะไร
ตัวอะไรที่อยากดูยังไม่เคยดูที่สวนสัตว์ใกล้บ้านน่ะ มีไหม จะพาไป
อยากดูตัวอะไร
มีไหมลูก จีราฟไหม ไปหาจีราฟกันไหม หรือว่าเบื่อแล้ว อ๋อ เบื่อจีราฟแล้ว ดูน้องบ่อย ตัวอะไรดีล่ะ สวนสัตว์เดเบลก็ดูจน ร้อยรอบแล้ว
ไหน รถที่จะ
เบเบลอยากไปดู bird ไง แต่ว่าที่นี่เขาไม่มีให้อาหาร bird
อยากให้อาหารหนู
อันนั้นต้องไปสวนสัตว์ใกล้บ้านลูก
ไหนรถคันอื่นที่เทียบอยู่
นี่บรรยากาศจ้า นี่เป็นจุดลงรถ ใกล้ๆเซเว่นนี่ ก็เลยจ้า
ชะนีหางสั้นกว่าลิงนะครับ ลิงจะไม่ชะนีจะไม่มีหาง
คุณลุงก็จะบรรยายให้เราไปด้วยในระหว่างทาง
ชะนีเป็นสัตว์กลัวน้ำนะครับไม่กล้าว่ายข้ามน้ำนะครับเพราะขนก็เป็นสำลีนะครับก็ขนก็จะอมน้ำ หลุดมาครับเป็นที่อยู่ของที่
มาดูเพนกวินกันไปหนูเบล ไปดูเพนกวินกันลูก ไป เป็นตู้เป็นฝ้าๆนะมองไม่เห็นน้องมองไม่ชัดเลย อุ๊ยน้องเยอะเลยอ่ะเพนกวินอุ้ยกระโดดด้วยเบล เห็นเพนกวินไหม เยอะอ่ะเป็นร้อยเนาะ น้องเบลเห็นเพนกวินไหม น่ารักไหม ดูน้องเดินดิเบลน้องมีกี่ขาลูก น้องมีกี่ขา นับได้ไหมน้องมีกี่ขา หนูเบล ลองนับสิลูกเพนกวินมีกี่ขา หืม เบเบล ดูน้องเดินสิ น่ารักตะมูตะมิ
อุ้ยดูเขาโดดดูเขาโดดเดี๋ยวดูเขาโดดค่ะ เออดูเขาเดิน โอ้ยเยอะนะ
เยอะอะเป็นร้อย
เยอะกว่าพัทยาอีก
อยากจับเพนกวิน
อยากจับเพนกวิน
เพนกวินสีอะไร สีทองโอ้รู้จักสีทองด้วยเหรอ สีอะไรนะ สีทอง
แต่มันของวัวตอง
ของปลอมใช่
ของปลอม รู้อีกนะ
แล้วไหนของจริงอยู่ไหนลูก อยู่นู่น
อยู่นู้นในตู้ เย้ อันนี้เรามาลงที่จุดละมั่งกัน ถ้าไม่มีเขาคือตัวเมีย ถ้ามีเขาคือตัวผู้ จะพาเบเบลมาให้อาหารละมั่งกันจ้า ไหนอาหารอยู่ตรงไหนอะ หรือว่าหาเก็บได้เลย
นู่นไงเขาขายหญ้าอยู่นู่นน่ะลูก
หรอ อ๋อเขามีจุดขาย โอ้ยน้องเชื่องอ่ะน้องหลับ โอ้ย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 ดูทำดูทำสิโอ้ยขี้อ้อนด้วย ดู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 
ดูอ้อน
คุณย่าเดินไปแล้วจับน้อง น้องก็ดูแบบคุ้นกับคนมากเลย
ดูอาหารแล้วมั้ง
เขามีเขี้ยวไหมอ่ะนาง
อย่างนี้ก็มีฟันปกติ มีฟัน
จะไปเอาอาหารไหมลูกมามีไปซื้ออาหารให้ นู่นดูย่าสิย่าไปป้อนอาหารละมั่งละ
เชื่อง
ตกใจ
น้องไม่ชอบให้จับหัวหรือเปล่า
เขาปัด แมงวัน
ไงคะ อิ่มแล้วเหรอคะ อิ่มแล้วเหรอคะบอกเลย ถามดิ อิ่มแล้วเหรอคะ เขาก็ปล่อยให้อยู่ตามนี่แหละ
ตามธรรมชาติ
อืม
ก็ไม่มีกรงไม่มีอะไรก็ปล่อยให้เดิน
เขาหลับตาอยู่
แต่เขาก็อยู่เป็นโซนนะ ไม่ได้แบบออกนอกโซนก็งงเหมือนกันว่าเขาเลี้ยงได้ยังไง มั่งฉันอิ่ม
นี่ไงเขากินแล้วไปเบลปล่อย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 เออ
<laughs> หนูหลับตาเยอะ <laughs> หลับตาเคี้ยว
ดูการเคี้ยว อืม
เอ้ย กินมากเลย
ง่วงก็ง่วง จะกินก็จะกิน เอายังไงเนี่ย เรา ทำหน้าพริมใช่นะ
เขาท้องหรือเปล่าเนี่ย
ท้องหรืออ้วนนะแม่
เขาท้อง
เออตัวเมียด้วยเนี่ย
ใช่ค่ะ
น่าจะท้อง
เขาท้อง
ตัวเมียที่ไหน
ตัวเมียสิไม่มีเขา
นี่ไง
มีเขาเหรอ
แต่ว่ามันน่าจะยังไม่โตเต็มที่ ถ้าตัวเมียน่าจะเขากุดน่าจะไม่มีเลยเนี่ย
เอาเหรอ
เดี๋ยวไปให้น้อง
ไปดูตัวอื่นไหมหนุ่มไปชมดูตรงนู้นกันปะ ไปตอนนี้เขาง่วงนอนแล้วลูกไป
<laughs> มาเอาอาหารเหรอคะ ได้แล้วได้แล้ว อ่ะไปค่อยๆป้อนน้องนะลูกอ่ะค่อยๆหยิบไปเลี้ยงน้องอ่ะ ไปป้อนน้องจ้า
เขารอเบเบไปป้อนเขาเนี่ยเดี๋ยวเร็วๆ ป้อนหน่อยแล้วป้อนเลย
เบบีตัวน้อย เอาให้น้องกินลูกตัวน้อยยังกินข้าว กินแล้ว ยืนกินไม่ได้อ่ะนอนกินเลยอ่ะเมื่อย
เอาเข้าด้านข้างอยู่ลูกเอาเข้าด้านข้างสิ เอาเข้าด้านข้าง มันฉลาดนะมันเล็มกินแต่ยอด แล้วมันก็จะไม่กินต้น อ่ะ ดูนะดูนะสังเกตนะอันนี้ไม่เอานะ ฉลาดไหมดูเด็กแล้วมันกัดเลยนะ กัดเลยนะเห็นยอดปุ๊บแล้วกัดเลยนะ เหมือนโคนมันแก่
มันเหนียวเหรอ
อืม เห็นแค่เล็มแต่ยอด
ใช่ก้านแข็งน้องกินไม่ได้หรอกน้องยังเล็กอยู่
เนี่ย มันเหมือนมันแง้มแง้มแง้มก่อนอะแล้วก็แบบ อุ้ยมาแล้วรถมาแล้วมา
ป่ะป่ะป่ะรถมาแล้วลูกป่ะเราไปเที่ยวจุดต่อไปกัน
มาเบเบป้อนเลย
ไป
เอาย่าไปด้วย
ถือไปด้วย
ไปดูแรดกันจ้า เพราะว่าสวนสัตว์แถวบ้านไม่มี ต้องพาน้องมาดูก่อน ตัวใหญ่มาก
กินไหม
เออเขากินนะ
เขากินแหละ
เขากิน ตัวเขาใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มากเลย
ดูนอดิโอ้โห บึกบักเลยอ่ะ
มาทางนี้ลูก มาทางนี้ลูก พี่ว่ากิน
เขากินเขากิน
โอ้ เก่งมาก เขาขอ
ขอเหรอ ลา มีอ้าปากขอด้วยเนอะเนอะ
ขอ
อุ๊ยสบตากันแล้ว สบตากันแล้ว
ใหญ่ไหมเบล
ขยับมาทางนี้
เอ๊ะอันนั้นคือน้ำมูกเหรอแบงค์
ฮะ
น้ำมูกเหรอ
เขาหายใจ
ทำไมมันเปียกๆอ่ะมันคือน้ำมูกเหรอ
ขอ เนี่ยดูกล้อง ดูนี้หน่อยเดียว
ตัวนู้นที่เห็นไหมตัวนู้นน่ะหน่อมันเลยน่ะ
แบงค์มีคนขอดูดิอ้าปากขอ <laughs> น้องขอจ้าโอ้ยอ้ำอ้ำอ้ำ อืม
เขาขอเขารู้จักขอ
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
แบงค์แบงค์เขาเดินตาม เขาเดินตาม เขาจะขออาหาร อ้ามอ้าม ระวังตกลงไปนะจ๊ะเด็กๆ เขาเดินตามแบงค์อะพอแบงค์เอี้ยวทางนั้น สีเขาก็ไม่ดำเนาะสีเหมือนสีเทาๆอะตัว
อันแรกข่าวไง
ออแรดขาว
ขาว
ตัวเบลิ่ม
ให้เขาหมดก่อนเหรอ
สะพานนู่นนู่น
ฮะ เบเบลอยู่นี่เหรอ เบเบลอยากให้มั่งดูสิถืออาหารแต่ว่ามือไม่ถึง แบงค์พาลูกให้หน่อยดิ
ไป
เอาอันยาวๆลูก อ่ะ
อืม
เบลได้ให้แล้ว เขาคืออะไรลูกน้องเบลเขาคืออะไร
ไม่รู้
แรดค่ะ
เดี๋ยวไปยื่นค่ะ
แรด หรือไรโน เอาให้เองแล้วให้เองแล้ว แบงค์มือลูกไม่ถึงอ่ะช่วยลูกหน่อยดี อ่าโอเค
อ่ะเร็วๆอีกรอบนึง อ่ะเดี๋ยวก่อนรอเขาหมดปากก่อน รอเขากินหมดก่อน
นี่แบงค์ทางนี้ก็ได้นะทางนี้ก็ว่างนะออกไกลใช่ไหมเอื้อมไม่ถึง
ลูกเอื้อมไม่ถึงทางนู้นนะ ลูกเอื้อมไม่ถึง ทางนี้เขายื่นคอออกมา
ตัวใหญ่มากเลยตัวเนี้ย
อ่า
ดูหนอกหัวเขาดิ
เอาไปเบลเอาไปเบลตามไปเบลแล้ว
โอ้จังหวะมาแล้วหันมาทางเบลเบล ยัดปากอย่างเดียวจ้ะ
ตามไปเบลแล้วตามไปเบลแล้วค่ะ ตามไปเบลแล้วตามไปเบลแล้วค่ะ
อย่าบอกว่าหน้าเหมือนนะ
โอ้ จะปีนเลยเหรอลูกแบงค์ลูกแกจะปีนละ
กินวันละหลายตันเลยนะ
หรอ
ไปเรียกมาตัวนี้บ้างดีกว่า
กินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอน้องแบงค์มาทางนี้ลูกทางนี้เรามาดูตัวลีเมอร์กันค่ะ ลีเมอร์หางแหวน หน้าตาเหมือนในการ์ตูนเลยเนาะ เนี่ยตัวเนี้ย ทำไมบ้านนี้ดูเงียบๆ มีแค่เรา ไหนอะ น้องลีเมอร์อยู่ไหนอะ อ๋อ ขอให้ดูไกลๆ
ลีเมอร์
ไหนอะ
นั่นไงอยู่ล่างลงมา หน้าเกาะลีเมอร์
จริงด้วย
เกาะลีเมอร์ค่ะ
เขาชื่อเกาะ มีคำว่าเกาะด้วยเหรอ
มันคือเกาะลีเมอร์ก็คือเนี่ยเป็นเกาะ เขาทำให้ลีเมอร์อยู่ไง
อ๋อ โอ้ย ตัวน้อยๆ เขาก็อยู่กันเงียบๆเนาะ
อืม
ไม่มีเสียง ไม่มีแบบ อะไรอย่างนั้นบ้างเลยดูดิ ดูดูดูน่ารักเลยนะ
เฮ้ยดิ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 มองไปเบลนะตัวนั้นมองไปเบลเห็นไหมนะ ดิดิดิมองหาไปดิดิดิเห็นไหมเห็นไหม
เหมือนในการ์ตูนเลย
เขามองไปเบลน่ะ นั่นน่ะตัวนั้นเห็นไหมเขามองหาไปเบลน่ะ
ตัวไหน
นั่นน่ะตัวนั้นเห็นไหมเขามองเอ้ยเสียงไปเบลอยู่ไหนนะเขามองหาใหญ่เลยนะเห็นไหมนะ นั่นน่ะเขามองหาใหญ่เลย อุ้ยหนุ่มตัวนอนบนต้นไม้เห็นไหมนะ น่ารักมากเลยเนาะ
น้องอยู่ในการ์ตูนเรื่องมาดากัสการ์
เฮ้ยใช่ไหม เคยดูว่ามาดากัสการ์
เบเบยังไม่เคยดู เพราะว่ามามีไม่ให้ดูจอ เดี๋ยวไว้เปิดให้ดูนะ
เฮ้ย ใช่ไหม
จำหน้าน้องไว้ น้องตัวสีอะไรลูก
สีอะไรลูก
สีดำ หางลายลาย ลายขาวสลับดำ น้องน่ารักไหมคะ ตัวเล็ก
เฮ้ยอุ้ยน้องกระโดดใหญ่เลย
ๆ กระโดดได้คล้ายๆลิงเลย คล้ายๆลิงเลย เดี๋ยวมีเปิดมาดากัสการ์ให้ดูนะ โอเค
ดูดิอุ้ยอุ้ยเขากระโดดใหญ่เลยดูดิ
น้องชื่ออะไรนะคะ ตัวอะไร ลี
ลีอะไร ลีเมอร์ ลีเมอร์ไหนพูดสิ ลีเมอร์ ไป ไปรอรถกันดีกว่า